วันพบการจาก
ตั้งแต่พี่เข้ามาตั้งแต่ปีหนึ่งเลยพี่รู้สึกยังไงบ้าง
เหนื่อย เหนื่อยอย่างเดียวแล้วก็3 ปีเลยก็เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแล้วก็เหนื่อย
กับรุ่นน้องรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยไม่มีความสุขเลยเหรอ
สนุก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 
เออมันจะให้เหนื่อยได้ยังไง
เป็นกันเองเป็นกันเองสนุกสนุก
ฉันมาทำอะไรที่นี่
คนที่เดินจาก
ปวดแขน ตอนเย็นไปกินเหล้า
ไม่มี แล้วไม่มี อะไร
ไม่ ถ่ายแต่เขาตัวเองไม่ถ่าย
แล้วมีอะไรอยากจะบอกคนเพื่อนรุ่นเดียวกันไหม
ก็ เออ ก็ ไม่มีอ่ะ ไม่รู้จะบอกอะไร
ปล่อยความรักเราติด อยู่กับฉันมีร่องรอยของความเสียใจ
แล้วรู้สึกยังไง ที่ได้เป็นหัวหน้ากองพันตั้งแต่ม.4 ปีหนึ่ง
ดูปากเอาไว้ว่าอยากมาเป็นเลยเหนื่อยที่สุด ก็รู้สึกดีแต่ก็เหนื่อยต้องรับผิดชอบงานเยอะโอเคแล้วพอแล้ว
พี่ตั้งแต่พี่เข้ามาเนี่ยตั้งแต่ปีหนึ่งเลยนะพี่รู้สึกยังไงบ้าง
สำหรับพี่นะพี่ไม่ได้มีความรู้สึกที่ว่าพี่จะมาเรียนรอดอเลยแต่แม่อยากให้พี่เรียนพี่ก็เลยเรียน แล้วถามว่าเรียนสนุกไหมสนุกได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนตั้งแต่ปีหนึ่งปีหนึ่งเรียนออนไลน์ แล้วมาปีสองได้เรียน หนักนิดนึงได้ฝึก ก็เหมือนฝึกความอดทน ฝึกการออกกำลังกายแบบ ทั่วไปอ่ะมันก็ดีกับเพื่อนอ่ะดีมาก พี่จะไม่เชิญชวนน้องๆนะแต่แล้วแต่ความสมัครใจของแต่ละคนว่าจะเรียนไหมความรู้สึกที่มีต่ออ้น อ้นบ้าอำนาจ แต่ก็ดี เป็นหัวหน้านักเรียนที่ดีถือจะบ้าอำนาจ
ปีหนึ่งเลยครับพี่รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกเหนื่อยมากพี่แบบว่าตั้งแต่ปีหนึ่งอ่ะพี่โดนให้อ้นใช้บ่อยมากใช่ปะแล้วแบบว่าตอนแรกพี่อ่ะคิดว่าจะไม่เอาแล้วเว้ยแบบไม่อยากอยู่แล้วปีหนึ่งเรียนไปไปมาๆแบบแม่บังคับให้เรียนเว้ยก็เลยต้องเรียนถึงปีสามแต่ว่าพอเรียนมาถึงปีสามก็สนุกดีแต่ว่าได้เพื่อนเยอะได้แบบได้เจอรุ่นน้องได้เจอรุ่นพี่ด้วยไง ใช่
ความรู้สึกที่อยากบอกพี่อ้นหลังไหมหลังไหม
ต้องแบบว่ามึงอ่ะต้องใช้คำพูดกับน้องดีๆค่อยๆคุยกับน้องอาจจะแบบว่าบางทีอ่ะใช้คำรุนแรงกับน้องเกินไปก็ให้เบาลงหน่อยแบบว่าให้คุยกับน้องดีๆแล้วก็คุยกับเพื่อนดีๆสั่งเพื่อนเบาๆหน่อยสั่งให้หมอบอยู่นั่นแหละกูก็เหนื่อยนะกูหมอบตลอดเลยอ่ะ ใช่
โอเคครับผม
ขอบคุณค่ะ
ก็เอาเลยครับ
ก็ตั้งแต่ปี1ถึงปี3ใช่ไหมกับอ้นเนาะ ก็
กับโดยรวมก็ได้
โดยรวมเหรอก็ดีก็ดีมากถึงจะเหนื่อยไปบ้างแต่ก็สนุก แล้วก็ได้เรียนกับเพื่อนๆแต่ทุกคนเลยได้รู้จักทุกคนจากที่ไม่เคยรู้จักค่ะ แล้วก็อ้นใช่ไหมได้เรียนกับอ้นอ้นเป็นหัวหน้านักเรียนที่โหดมากโหดแบบโหดสุดๆแต่ก็สนุกดีเออใช่สนุกดีไม่มีอะไรแล้วอะโหดน้อยๆลงหน่อยเพื่อนเขากลัวหมดแล้วเสียงดังเบาๆด้วย ประมาณนี้ค่ะ
ตั้งแต่พี่เข้ารั้วนักศึกษาวิชาทหารตั้งแต่ปีหนึ่งเลยอะพี่รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ตอนแรกก็เข้าด้วยความที่แบบว่าเราไม่อยากเกณฑ์ทหารนั่นแหละ แต่พอได้เข้าจริงๆมันก็มีช่วงที่เราลำบากนะ แล้วก็มีช่วงที่สนุก มีความทรงจำดีๆกับเพื่อน แล้วก็อยากจะแนะนำน้องๆนะครับ คนที่สนใจ ปีหน้าลองดูครับนักศึกษาวิชาทหารเป็นทางเลือกที่ ถือว่าถูกมีความสนุกผจญภัยและท้าทายต่างๆนะ เจอกันครับ
ตั้งแต่พี่เข้ามาเข้ารั้วรอดอมาเนี่ยตั้งแต่ปีหนึ่งพี่รู้สึกยังไง
ตั้งแต่ปีหนึ่งก็รู้สึกว่า ตกใจแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนมีเทสร่างกายอะไรเงี้ยก็เป็นช่วงโควิดด้วยก็ยังงงๆอยู่ว่าให้ทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายหล่อมาก
มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนรุ่นเดียวกันไหม
ก็อยากให้มีความสุขเข้าไปในมหาลัยก็ ทำอะไรก็คิดก่อนพูดหรือว่าทำอะไรก็ไตร่ตรองให้ดีก่อนโตแล้ว เรามีความรับผิดชอบให้มากขึ้น ตรงต่อเวลาให้มากขึ้นตั้งใจ เรียนให้จบ อันไหนเหนื่อยก็พัก กินข้าวเยอะๆอย่าไปเครียดมากจนแบบไม่กินข้าวอะไรประมาณนี้ ก็อยากให้ มีความสุข ในการเรียน แค่นั้นแหละ
มีอะไรอยากจะบอกพี่อ้นไหม
เดี๋ยวจะบอกไอ้อ้นว่า ก็ตั้งแต่ม.4 มาที่ได้เจอกัน แบบ ได้เจอกันก็ ถามว่ามีความสุขรำคาญไหมก็เห็นนิสัยมันโคตร อยากจะบอกอ้นว่า จะเข้าคณะไหนหรือว่าอยากเป็นอะไรก็ขอให้เป็นอย่างที่หวังแล้วก็ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ขอคำตอบแบบพี่เส้นอีกร่างหนึ่ง
รู้สึกยังไงตั้งแต่เข้ามาเรียนปีหนึ่งคะ
ก็ ไม่ดีไม่แย่เฉยๆกลาง
ชอบกิจกรรมไหนที่สุดของรดคะ
ๆก็ ปี3เนี่ยแหละครับทาหน้าดำ
แล้วอยากฝากบอกอะไรถึงรุ่นน้องไหมคะ
ก็ เรียนเถอะครับเป็นทหาร2 ปีมันไม่คุ้มเนาะเชื่อพี่
ขอบคุณค่ะ หนึ่งสอง
เฮ้ยเงียบเงียบ
โอเคนะ รู้สึกยังไงตั้งแต่เข้ามาเรียนปีหนึ่งคะ
ก็เฉยๆเรียนหนีทหารแค่นั้นแหละใช่ไหมเรียน
แล้วชอบกิจกรรมไหนที่สุดตั้งแต่เรียนมา
ไม่ชอบสักอย่าง ไม่ชอบสักอย่าง
อยากฝากอะไรถึงรุ่นน้อง
อย่ามาเรียน จบ
ตั้งแต่พี่เข้ารดปีหนึ่งมาพี่รู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อก็สนุกดีครับสนุกดี
อ๋อรู้สึกลำบากครับ
โอ้โหนิดหน่อยนะ
มึงพูดดังๆ
เหมือนตื่น
สนุกครับแล้วก็ได้รู้จักน้องๆครับ
ได้หมอบบ่อยครับ วิดพื้นเนี่ยได้ออกกำลังกาย
พี่คือปีสาม ในคาบปีสอง
ใช่ครับ
ใช่แล้วพี่รู้สึกยังไงบ้างแบบต้อง แบบเป็นเพื่อนกับน้องๆอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกก็แบบ ไม่ตอนแรกก็รู้สึกว่าแบบเฮียจะมีเพื่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบ
เออ
ประมาณนั้น
ความรู้สึกที่อยากบอกพี่อ้น
ก็ ไม่ต้องให้หมอบบ่อยก็ได้ครับ
ไม่มีอะไม่มีจะบอกมันละเอือม